สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเมื่อนี้สาวลาวสิพาไปเบิ่งรถไถตายอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง ว่าเขาเจ้ามีวิธีซ่อมแนวใดและและอะไรยังเสียหายเฮาสิไปเบิ่งไปชมเขาหยาเนาะพี่น้องอ่องพี่น้องกินแหน่แพนด้า
เออพี่น้องสบายดี สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ที่นี่น้องวิเป็นเด็กเลี้ยงงัวพี่น้องบ่ได้มาเล่านิทาน
กินข้าวเด้อ เนาะ
แล้วใหญ่กว่าเก่าแล้วเลี้ยงงัวอะไรเนี่ย
เราเลี้ยงงัวกับแม่อ้องเนาะเราบ่ได้มาอันเราบ่ได้มาเล่านิทาน
โอ้ยหมอว่าคือฮอดเที่ยงหน้าน้อยเด้น้องวิ
เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้ โอ้เฮาสิเบิ่งอาหารการกินก่อนมื้อนี้มีหยังแหน่เนาะมื้อนี้ก็คือมีตำมักแตงแล้วก็ปลาแดกโตแจ่วปลาแดกโต แล้วก็ป่นปลาดุก
ต้มหน่อไม้
แล้วก็มักแตงแล้วก็ต้มหน่อไม้นี่อาหารการกินอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องแซ่บๆนัวๆนำกัน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเพิ่นซ่อมแปลงรถเนาะว่ารถตายฉุกเฉินอยู่ไหหน้านี่เพิ่นมีวิธีแก้ไขแนวใดเนาะเฮาสิไปเบิ่งไปชมกันเลยสิลงหน้าให้ใหญ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งไปชมพูนหม่องรถไถตายเนาะอยู่หน้าทุ่งนะหน้าสาวลาวกะที่ดำแล้วนี่แหละเนาะพี่น้องก็ได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะพี่น้องเฮามาฮอดจุดบ่งเกิดเหตุแล้วเนาะพี่น้องสบายดีอิน
เจ้าเลยเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
รถไถนากะตายกลางทุ่งเนาะแมนฮอดหมองจุดเกิดเหตุแล้ว เป็นแนวใด
บีแตก
บีแตก พี่น้องเอ้ยใส่งานหนัก <laughs> บีจนแตก
บีแตก ไปบ่ได้ตายข้าหน้า
<laughs> อ๋อ
เริ่มนะดำหายดำหน้าบ่
ดำแล้ว เฮาก็ ความโดดให้ใหญ่เดียวนี่เจ้าเด้
ดำคือกัน
อืม บี้มันบอกในหั่นน่ะ
นี่บีอยู่
โอ
นี่เด้บีมันนี่
้ เบิ่งพี่น้องสิเบิ่งบี้รถไถก่ะ เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อซื้อมาใหม่แม่นบ่อันนี้อ้าย
บ่ตัวเก่าพี่ตัวใหม่ใส่แล้ว
โอ้ ในใช้คันสาบว่ามันแตกน่ะ
ฮะ ตัวมันแตกเขาถ่ายทีมแล้ว
โอ้
มันแตกถ่ายทีมแล้ว
ตอนนี้กำลังประกอบพี่น้องเอ้ย ผู้ช่วยบ่ เป็นได้ดำหน้าแล้ว ผู้ช่วยนะ อืม อ๋อ มองนี่บ่แม่นมีแต่น้ำมันเครื่องบ่อ้าย
แม่นมันมีแต่น้ำมันเครื่อง
บ่เคยเห็นจักเทื่อเฮากะ เห็นแต่เขาถ่ายเอาน้ำมันเครื่องถ่ายลง ยากเติบเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้เข่า
บ่แม่นผู้เสียวซ่านนี่ บ่ได้เด้นี่ จักเพิ่นไทยเนี่ยได้เพิ่นว่าเสียงมัน ตอดตอดตอดแล้วก็ไปเลย
จัก
<laughs> เสียงควันมันบ่ออกเลยก็เสียด อืม ต้องใส่น้ำมันเครื่องอีกว่า
น้ำมันเครื่องเพิ่นแห้งอันนี้ก็มันสิแตกก็ได้
น้ำมันมันแห้ง
มันแห้งขนาดแล้วเท่านั้นแหละนั่นน้อยเดียวนะ
อะโกย อ๋อต้องต้องใส่ให้มันท่วมแม่นบ่อ้าย
แม่น พี่มันตกระดับของมันพี่แหละพี่ อันนี้มันเบิดแหละ
อ๋อ จนแห้ง <laughs>
จนแห้ง
ใส่ใส่งานบ่เบิ่งก็เป็นโทษแบบนี้
แม่น มีมีแต่ใส่กับใส่ก็เลย
โอ้ยอาจารย์เลยจะใส่งานมันหนักเกินไป
ตอนมาดู เลย บล็อกบล็อกสีขาวบล็อกคันสูง
สีขาว
ที่
สั่งเคลื่อนที่เนาะ ผู้ใดมีปัญหาเรื่อง เครื่องจักรเครื่องยนต์ ถักไปหาไออินได้
ปฏิกับน้ำมัน เล็กหยัดนะ มัน
เอามันเข่าบ่อเนี่ย
มาขัน
บ่มีผู้ช่วยก็บ่ได้อีกเลยเนาะ
โอ้ต้องมีผู้ช่วยได้นะ ไปผู้เดียวโลโลเล่ๆบ่ได้
<laughs> ฟันเฟืองมันต้องให้หมุนถือกันอีกเนาะ อ่ายากเติบมาเลยเพื่อที่ ได้กันเนาะ ไอ้ไอ้ ไอ้อินเฮียนจบสร้างบ่
เกือบเกือบได้เรียน
เกือบได้เฮียน เกือบได้เฮียนหักเป็นเบิดพี่น้องเอ้ยเกือบได้เฮียน ถ้าได้เฮียนจักสิซำใด
ใช่นาน
เนี่ย
คนละว่างนั่นนะ
ลาย ลายบอกลายตาอีหลี รถไถพี่แตกพี่น้องเอ้ยอันเนี่ย เนื่องจากว่าปกติมันก็บ่ค่อยแตกแม่นบ่อ้าย
แม่น
ถ้าน้ำมันเครื่องมันบ่เวิด
น้ำมันเครื่องมันแห้ง
อืม
น้ำมันเครื่องมันแห้งก็เลย ดำได้จังมือเลยหน้าน่ะ
ได้ ได้สี่มื้ออะไรได้ สี่มื้อหามื้อนี้ เนี่ยเนาะ <laughs> ลงคือกัน <laughs> มือมือมือดำแท้น่ะหาก็ได้สามสี่มื้อนี่แหละ หาตึงลกกะฮะแหละ
หาก็ได้คิดหนึ่ง
โอ้ เครื่องแล้วเจ้ากัน
เออเครื่องละ
เออ หน้าทางพังน้องซิโน่เด้จะดำอยู่บ่ปีนี้กัน
ดำ โอ้ยดำมันก็หน้า
อืม
หน้าสิบแปดไห้
เออบ่หลาย
ลาย
เดี๋ยวเบิ่งเฮาได้แต่เบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮาบ่จักแนวบรรยาย เพราะว่าเฮาได้แต่เบิ่งคือกัน เพราะว่าบ่จักแนวสิว่าคือกัน บรรยายบ่เป็น เฮาก็เคยเห็น ปกติก็เห็นแต่เขาเจ้าเอากระปุกน้ำมันเกียร์เขาหั่นล่ะ
เออเปิด เห็นไหมไปใช่
ประประกอบบ่ถืกอีกะปั้น
เออผม
ปั้นหมอผ่าตัดอีกแล้วเนาะ <laughs> เอาเอาอะไรเครื่องเขาบ่ครบ อืม เพราะว่า สาวลาวก็บ่เคยเห็นคือกันพี่น้องเอ้ยหาก็ได้เห็นนี่แหละ ปกติก็ได้เห็นแต่เขาเจ้าเอาน้ำมัน ปุเกียใส่เนาะ อันนี้ มาเบิ่งใส่รถไถอันเนี้ย
แบบมากเลย
แม่มากเลย อืม ต้องมีหลอกของมันเนาะ
เออ
คันเขาบ่ถืกหลอกก็บ่ได้อีก
บ่ได้
มันแคบได้พี่น้องเอ้ยประกอบกับสียากๆแน่
อย่างพอ อืมพอแล้วพอ พอมาแล้ว
อืม แน่นเนาะ
อืมอืม
อืม
เอาเข้ามา ไปได้กัน เอา ไป เอาน้ำมา ป๊อก อ้าว
ลงอีกแล้ว <laughs> ปานนั้นยังเลิกอยู่บ่หั่นน่ะ
งมอีกแล้ว เออเราเติมอยู่
เออ อืม <laughs> ยังตกลงไปต้องได้งุม
โอ้ งมบ่ได้
ปานนั้นยังเลิกเติบเนาะ
พวกเหรียญมาดูนะ
บ่ต่างหยังกับผู้ช่วยหมอเลยอันนี้ ก็ใช้เวลาแปลงประมาณจักชั่วโมงนี่อ้ายเพื่อเฮ็ดแล้ว
เนาะทำปกติก็ สามสี่ชั่วโมงพู้นแหล้ว
สามสี่ชั่วโมงพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่สาวลาวสิบ่ฮอดพุ่นอยู่ฮอดพู้นเด้อสาวลาวสิไปดำนาสาวลาวสิพาพี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆเนาะ เพราะว่าเพิ่นหาก็เอาบี้ใส่เนาะพี่น้องตอนนี้
เอาใหม่ดู
เพื่อสิแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องละเอียด อะไรเพิ่นเข้าบ่ครบก็บ่ได้เรื่องอีกพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ เด็กถือ อืม
เพื่อสิได้
อืม
บ่ได้แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่น ปัวแปลง
เด้
ตับไตใส่พุงรถไถเพิ่นก่อนเนาะ
อ่ะต่อมาดูมัน
เดี๋ยว เป็นก็พอดีเรา สิพักเที่ยงแล้วพอดีเราลงมาตอนแลงนะ ลงมาเพิ่นว่านอกซ้ำ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเจ้าของ เจ้าของรถไถเนาะพี่น้องว่าเป็นไผ เดี๋ยวปล่อยให้อ้ายเพิ่นเฮ็ด ปัวแปลงก่อนเพิ่นว่าหาก็เอา ลูกบี้ใส่เนาะ เพราะว่าเพิ่นใช้เวลาสอบแปลงก็ประมาณ สามสี่ชั่วโมงเพิ่นว่า เพื่อสิแล้ว เพราะว่าม้างออกมาแล้วก็ต้อง ประกอบเอาอะไหล่เข้าให้ครบอีกเนาะพี่น้อง ยังหลายอย่างอยู่แม่นบ่
เพื่อสิอันนั้นได้
คันมา คันมาคนเดียวบ่ได้เลย
บ่ได้
ต้องมีผู้ช่วย
หน้าไว้หลังแล้วคนเดียว
<laughs> อย่างไงอย่างห้องน้ำแน่เนาะไอ้ <laughs> ฮ้อนแดดอีกนี่ เพิ่นเตรียมมาใส่รถเนาะ ว่ากระปุกน้ำมันกระปุกเกียร์นี่แหละพี่น้องมันแห้ง ลูกบีจึงแตกแม่ใหญ่ตั้น
ไปดิ
มา ดำหน้าหนาใหญ่ใหญ่พี่น้องผู้
ว้าวว้าวหวยหนาว้าวคนสาวคำพองถ่ายนะ ได้หนา
อันนี้ก็ คือ หน้าเพิ่นนี่แหละเนาะหน้าอาจารย์ร้านร้านแม่เฒ่าตัน ผู้สาวนุ่นอยู่พูนพี่น้องเอ้ย เพิ่นรถไถตาย ค่าให้หน้าเนื่องจากว่าเพิ่นทำงานหนักเกินไป <laughs> ใส่งานหนักเกินไป
มันเครื่องบ่ใส่บ่
เออน้ำมันน้ำมันกระปุกเกียร์บ่ใส่ แห้ง ก็เลย ลูกบี้แตกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นใส่แต่หึงละบ่
เอ้ามันน่ะนะมันเหี่ยเลยเด้แล้วไปไถนาดีนะมึงเห็นหน้าท้องถุง
อืม
มันก็เลยบุก
อืม เพราะว่าสร้างมันใช้เวลาก็สิประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเพื่อแล้วตอนนี้จะเอารถไถไปหั่นค่ะ รถไถไกลี่ เออ
ปกติเอาไม่ออกเอาแขนมันเอามาแป้ง
เป็นได้ไร
นี่นะค้าเขาเลขมันน่ะ
เออ
ยังมันนี่ยังมันยังบ่ติ ท้ายอ่ะนะมันทะเลมันบ่เตะเอาไม้ออกเอาเท่ตัวน่ะก็ได้ มารถไถบ่ได้แต่ว่ามานอนเรียกกัน
<laughs> มานอนเฮียงกันอยู่วะ
แม่ เอาตัวน่ะมารถไถมันเอาไม้ออก
อันนี้เพิ่นก็เอารถไถไกลี่เนาะเอารถไถน้องสาวเพิ่นมา ไถ เดี๋ยวเพิ่นแล้วเฮาจังสิมาเบิ่งอีกเทื่อโอ้ยแม่เฒ่าตั้นก็ดำไว้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
เขายังดำหน้าไว้
เออเฒ่าเลยยังดำหน้าไว้อยู่เด้อ
ดำกับบ่มีคนดำพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้ช่วยกัน
แม่เฒ่าดำ หน้าหน้าเราก็ งามงามเด้อเรียนเลยซอยไป แถมหน้าใหญ่อีกต่างหาก เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งแม่เฒ่านุ่นเนาะพี่น้อง อ่าสบายดีแม่เฒ่านุ่น
โอ้ยืนดีๆ ถือโลกได้นะ
<laughs> อ้าพี่น้องเอ้ยตายเขินกล้องเขินกล้องพี่น้องเอ้ยเพื่อสิ เพื่อสิสบายดี <laughs> หัวตักหัวด่วนเอาเอาเอาดำหน้าดำหน้าแม่สาวนุ่นผู้ใดสนใจแม่สาวนุ่นก็โสดเด้อพี่น้องนั่นโปรโมทไปนำ <laughs> แม่สาวนุ่นว่าอยากได้ผัวแล้วแม่นบ่ <laughs> แม่นบ่แม่สาวนุ่นอยากได้ผัวแล้วบ่ <laughs> โอ้ยว่าหยอกแม่สาวนุ่นนี่น้องเอ้ยแล้วก็ดำโอ้หน้าหน้างามเด้ออะอิหยังก็
เจ้
<laughs> อืมเจ้ให้ให้แม่สาวนุ่นนะผัวฝรั่งบ่มานี่มานี่แล้วสิได้ขี่เครื่องบินนะแม่สาวนุ่นคันแม่สาวนุ่นนะผัวฝรั่งนี่อ่าเดี๋ยวเฮาสิกลับไปดำนาก่อนเนาะพี่น้องพูนนาสาวลาวก็ได้นะพูนสาวลาวก็สิไปดำนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิแม่นมาจักหน่อยก็เจ้าสิบี้ขี้ต้มใส่เพราะว่ามายืนว่าอยู่คันแท้แวบแวบแวบอยู่อันนั้นเฮาก็สิกลับไปดำไห้ดำนาก่อน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งสร้างจักหน้อยหนึ่งฮะจังเมื่อเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเบิ่งผลงานของสร้างนำเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้ฟังทีหลังอีก หลังจากที่เพิ่นซ่อมแปลงแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาพามาเบิ่งเฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนบ้านนอกแหน่เด้อตอนนี้เฮาก็บ่รบกวนสร้างเนาะเดี๋ยวเพิ่นซ่อมแปลงแล้วเฮาจังสิมาอัปเดตท้ายท้ายคลิปเด้อพี่น้องอืมเดี๋ยวเฮาสิเมื่อแหละเฮาสิไปดำนาแล้ว เดี๋ยวสิมาอัปเดต ให้เบิ่งท้ายๆคลิปเนาะพี่น้องว่าสร้างเพิ่นซ่อมแปลงสำเร็จบ่มื้อนี้
ได้ทำงานบ่ติ
<laughs> ว่าสิได้ทำงานบ่มื้อนี้ เดี๋ยวเราสิไปดำนาถาเนาะพี่น้องบ๊ายบายเด้ออ้าย
เออบ๊ายบาย
<laughs> มือเปื้อนเองอันนั้นได้แล้วบ่บานนี่
เออได้แล้ว
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำตาล
<laughs> เออ แล้วแล้วเพิ่นมาเพิ่นมาหอบเอาอุปกรณ์เพิ่น